สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงลูกสูบของเครื่องยนต์สองจังหวะและการปรับแต่งเบื้องต้นนะครับ ลูกสูบของเครื่องยนต์สองจังหวะ เนี่ย จะมี หนึ่งคือจะมีแหวนสองตัวนะครับ เมื่อเทียบกับลูกสูบเครื่องยนต์สี่จังหวะเนี่ยเครื่องยนต์สี่จังหวะเนี่ยจะมีแหวน อัด สองตัว และจะมีแหวนรีดน้ำมันนะครับ หนึ่งตัวนะครับรีดน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนลูกสูบสองจังหวะสองจังหวะเนี่ย จะไม่มีตัวแหวนรีดน้ำมันเครื่องที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ ตัวลูกสูบของ เครื่องยนต์สองจังหวะ จะมีขนาดที่ยาวกว่าเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ เพื่อใช้ในการปิดกั้นพอร์ตต่างๆนะครับ ในส่วนของ ชายปีกกระโปรงเนี่ยเครื่องลูกสูบสี่จังหวะเนี่ย จะมีปีก ปีกกระโปรงหรือชายลูกสูบ ด้านข้างเนี่ยจะแคบกว่านะครับ ถ้าลองสังเกตดูระหว่างลูกสูบสองจังหวะและสี่จังหวะนะครับ ในการปรับแต่ง ลูกสูบเบื้องต้นเนี่ย ผมทำเป็นข้อๆได้ประมาณ สี่ข้อ นะครับหนึ่ง หนึ่งคือการเพิ่มระยะการขยายตัวของลูกสูบโดยโดยปกติทั่วไปเนี่ยลูกสูบของเครื่องยนต์สองจังหวะเนี่ย ถ้าวัดออกมา มันจะออกมาเรียวๆนะครับเรียวๆปลายตรง ลูกสูบ อาจจะเรียวๆนิดๆไม่ได้ไม่ได้แบบว่ากลมเท่ากันหมดนะครับ นี่คือหลักการทฤษฎีนะครับ แต่ว่า ลูกสูบที่ขายตามท้องตลาดจริงๆผมไม่มั่นใจว่ามันจะเรียวหรือเปล่านะครับ ซึ่ง พื้นที่รอบๆลูกสูบเนี่ยจะขนาดเท่ากันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันการขยายตัวของลูกสูบ หรือเพิ่มระยะการขยายตัวของลูกสูบ ที่ด้านบนของหัวลูกสูบนะครับ ตั้งแต่ชายด้านบนลงไปไปหา ถึงแหวนตัวล่างลงไปเนี่ย ก็หลักการก็คือตั้งแต่แหวนตัวล่างลงไปเนี่ย ห่างลงไปประมาณ สามจุดหนึ่งแปด มิลนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะ กลึงเอาพื้นที่ด้านนี้ออกประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับ เพื่อเพิ่มระยะการขยายตัวของลูกสูบ ซึ่ง โดยทั่วไปก็คือต้องส่งลูกสูบไปให้โรงกลึงทำให้นะครับ กลึงออกไปประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร ไม่แน่ใจว่าทางโรงกลึงจะสามารถทำได้หรือเปล่า วิธีอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้คือ ใช้กระดาษทรายครับ ขัดเอา ค่อยๆขัดเอา ม้วนเป็นวงกลมแล้วค่อยๆขัดออกไปนะครับ แล้วใช้ ตัวเวอร์เนียร์คาลิเปอร์วัด อาจจะยากนิดนึง แต่ถ้าพยายามทำก็น่าจะได้อยู่นะครับ ส่วนวิธีที่สอง การลดน้ำหนักของลูกสูบ ตัวน้ำหนักของลูกสูบเนี่ย มีความสำคัญ ในการปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่า ยิ่งเราลดน้ำหนักออกมากได้เท่าไหร่ น้ำหนักลูกสูบก็จะมีความสามารถในการเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นมากเท่านั้น ความ ความกระฉับกระเฉงของเครื่องยนต์เนี่ยจะมีมากขึ้นเหมือนอัตราเร่งพอเราเร่งแล้วมันเร่งติดมือมากขึ้น เพราะว่าการลดน้ำหนักชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ยิ่งลดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ลูกสูบเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจวิธี สนใจรายละเอียดเนี่ยสามารถไปดูในเรื่องของลูกสูบเครื่องยนต์สี่จังหวะที่ผมทำคลิปไว้เบื้องต้นได้นะครับ เป็นหลักการเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ การลดน้ำหนักของลูกสูบเนี่ยเราจะใช้วิธีการเจียผนังด้านในนะครับ เจียผนังด้านในเจียเจียเจียออกนะครับ แต่ว่า เจียแล้วพยายามอย่าทำให้เจียให้บางมากเกินไปนะครับ เพราะอาจจะเสี่ยงต่อการลูกสูบแตก แต่แต่ในกรณีที่เราต้องการ จะแข่งขัน เพื่อจะแข่งขันรอบเดียวหรือแข่งขันเพื่อรู้แพ้รู้ชนะไปเลยเนี่ยเราก็ต้องเสี่ยงที่จะเจียออกให้เยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นการเจียก็ควรจะระมัดระวังมากๆก็คือผนัง ผนังด้านในด้านบนหัวลูกสูบนี่คือพยายามจะอย่าเจียออกนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่จะต้องรับแรงกด จากแรงดันภายในกระบอกสูบที่ต้องระเบิดลงมาเนี่ยและ ส่วนหนึ่งจะต้องรับความร้อนจากลูกสูบ ซึ่งถ้าเกิดผนังบางมากเนี่ยจะทำให้ตัวลูกสูบเนี่ย ร้อนเร็วและมีสิทธิ์ทะลุได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่าอย่าเอาออกละกันนะครับ ส่วนตัวปีกชายกระโปรงด้านข้างอย่างเงี้ยด้านในเนี่ยครับสามารถค่อยๆเจียออกได้นะครับ ตัวเจียก็คือใช้เครื่องมือเจียที่ใช้แต่งพอตนะครับ เจียหรือจะใช้ สว่านกับหัวขัดที่เป็นหัวขัดหินสีชมพูอะไรพวกนี้สามารถเจียออกได้ครับค่อยๆเจียออกไป การลดน้ำหนักอีกอย่างก็คือการตัดชายกระโปรงของลูกสูบนะครับ ให้เราตัดชายกระโปรงของลูกสูบส่วน ส่วนการตัดเนี่ยอาจจะส่งให้ลงกลึงตัดหรือจะใช้วิธีการค่อยๆเจียออกแต่ว่าถ้าเกิดเจียออกคุณต้องมีความแม่น นะครับต้อง ต้องมีความแม่นที่จะตัดได้เท่ากันพอดีเพื่อให้ลูกสูบไม่เกิดการ เสียสมดุลหรือเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เพื่อให้ชายกระโปรงตัดออกมาได้สวยนะเมื่อตัดออกแล้วเนี่ยพยายามลบคมด้านข้างออกนะครับถามว่าระยะในการตัดเนี่ยคุณจะตัดเท่าไหร่ก็คือควรจะตัด ให้ลูกสูบขึ้นสุด แล้วชายกระโปรงไม่ไม่เลยเกินพอร์ตไอเสียด้านล่างนี่นะครับ ให้ลูกสูบขึ้นสุดแล้วต้อง ชายกระโปรงเนี่ย ต้องไม่เลยนะครับไอ้ส่วนที่เลยลงมา ต่ำกว่าพอร์ตไอเสียด้านล่างเนี่ยจึงตัดออกนะครับ คือทำไมเหรอครับ เพราะว่า ตัวเพื่อป้องกัน เพื่อให้ตัวลูกสูบเนี่ยยังปิด port ไอเสียอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้ป้องกัน ไอ ดี เนี่ยไหลออกในระหว่างที่ลูกสูบขึ้นสุดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวัง อย่าตัดเลยเกินไปนะครับ ข้อ ข้อที่สามนะครับ คือการเจาะเจาะรู เจาะรูเราจะเจาะด้านด้าน ไอ ดี นะครับ เราจะไม่เจาะด้านไอเสีย นะครับ เพื่อเจาะด้าน ไอ ดี เนี่ยเพื่อเพื่อเพิ่ม เพื่อให้น้ำมันหล่อลื่นเนี่ย เข้าไปหล่อลื่นผนังลูกสูบทางด้านนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจาะ ถ้าจะเจาะด้านไอเสียคือต้องเจาะไม่ให้ตรง port ไอเสีย ต้องเจาะตรงแนวผนัง ตรงแนวผนังจะมี ถ้าเราสังเกตดูจะมีแนวผนัง ข้างๆเนี่ยครับ ที่มีพื้นที่ที่จะสามารถเจาะได้โดยที่ไม่ผ่านไม่ตรงกับ port ใดๆเลยนะครับ ทางด้าน port ไอเสียเนี่ยไม่ควรเจาะที่ตรงกับ port ไอเสียคือไม่ควรเจาะเด็ดขาดนะครับ ส่วนฝั่ง ไอ ดี เนี่ยเราสามารถเจาะได้ เจาะแต่เจาะไม่ต้องเจาะรูใหญ่มากครับ เจาะรูเล็กๆ ประมาณสักหกมิลอย่างนี้ครับ เจาะและไม่ต้องเจาะถี่มาก เจาะเว้นเว้นช่วงนิดๆนะครับ เพื่อให้ คือส่วนใหญ่ถ้าเจาะแล้ว เราจะเจาะเพื่อให้น้ำมัน น้ำมัน auto lube นะครับ ที่ผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเข้าไปหล่อลื่นผนังกระบอกสูบ และสองเนี่ยครับในการเจาะรูเนี่ยจะทำให้ตัวลูกสูบเนี่ยเบานะครับ เป็นวิธีการหนึ่งคือการเป็นการลดน้ำหนักอีกวิธีหนึ่งนะครับ ข้อที่สี่นะครับในการ ในการที่จะให้น้ำมันเนี่ยไปเพิ่มระหว่างผิวผนังกระบอกสูบเนี่ย เนื่องจากว่าเครื่องยนต์สองจังหวะเนี่ยใช้น้ำมัน auto lube ในการ หล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์นะครับ จะไม่เหมือนกับเครื่องยนต์สี่จังหวะที่จะมีน้ำมันเครื่องที่จะลอยหล่อลื่นตลอดเวลา น้ำมัน auto lube ที่เข้าไปในเครื่องยนต์เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนไอละอองที่ผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิง เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นไอละอองเนี่ย เข้าไปเนี่ยอาจจะเข้าไปไม่ทั่วถึงหรือเข้าไปแล้วเข้าไปได้น้อยนะครับ การเพิ่ม พื้นที่ให้มันยึดเกาะผนังกระบอกสูบมากขึ้นเนี่ยคือเนื่องจากผนังกระบอกสูบเนี่ยค่อนข้างจะ ลื่นนะครับ มีผิวเรียบมันเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการคือใช้กระดาษทรายขัดเบอร์อาจจะเป็นเบอร์พันหรือเบอร์หกร้อยถ้าเกิดหยาบหน่อยนะครับ เบอร์พันก็ได้ครับ ขัด ถูไปอย่างนี้ครับ ด้านทะแยง ด้านนี้ ทะแยงดึงครับ ใช้เอา เอา เอากระดาษทรายวางบนผนัง ผนังของลูกสูบ นะครับ แล้วมือกดแล้วก็ดึง ดึงทะแยงไปด้านนี้นะครับ แล้วก็ ดึงทะแยงส่วนกันให้เป็นลักษณะกากบาทนี้ แล้วก็ดึงด้านล่างนะครับ ให้กากบาทนี้เพื่อให้น้ำมันไปเกาะที่ผนังของลูกสูบมากขึ้นนะครับ นี่คือหลักการคร่าวๆในการปรับแต่งลูกสูบของเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ข้อควรระวังข้อนี้นะครับ เราควรจะดูว่าลูกสูบตอนลงสุดนะครับตอนลงสุดเนี่ย หัวลูกสูบเนี่ยจะพอดีกับ port ไอเสียหรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าไม่พอดีเนี่ย คือถ้าเกิด port ไอเสียต่ำไปเนี่ยเราควรจะต้องลองตีนลูกสูบให้มันพอดีกับ กับลูกสูบนะครับ พอดีกับหัวลูกสูบนะครับ ถ้ามันสูงไปต้องดูว่าเออ สามารถ เอาประเก็น ลงได้ไหมนะครับหรือต้องตัดตีนสูบออกนะครับเพื่อให้ port เนี่ย port ไอเสียเนี่ยพอดีกับหัวลูกสูบนะครับจะช่วยเรื่องการ คลายไอคลายไอเสียออกจากเครื่องยนต์นะครับ สำหรับการปรับแต่งลูกสูบของเครื่องยนต์สองจังหวะคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสามารถใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ส่วนใครมีเทคนิคเพิ่มเติมยังไงก็สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเพื่อเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่รักการแต่งรถ นะครับ วันนี้ผมก็ฝาก กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง Local Mechanic ด้วยนะครับถ้าเกิดเห็นว่าคลิปที่ผมทำขึ้นมีเนื้อหาน่าสนใจสามารถทำไปใช้งานได้จริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนกด subscribe ให้กับทางช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ